สวัสดีครับพี่น้อง พามาเบิ่งนาโคกพี่น้อง โอ้ย น้ำหลายแท้ๆ นาโคกนี่แปลกเด้พี่น้อง มันอยู่หม่องป่าหม่องดงพี้เด้ แต่ว่าเวลาเฮ็ดนานี่บ่ผิดหวังจักเทื่อพี่น้อง นาห้วยนาบ้านติดห้วยติดคลองแท้ๆ ไต่เป็นไฮ่หนองแท้ๆ ยังบ่ทันมีน้ำหลายปานนี้เด้ แต่ว่านาโคกนี่หว่านล้าบ่ได้เลยเด้ หม่องเทิงๆ มันเป็นป่าพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ ทางพุ้นมันเป็นป่าเนาะครับเนาะ ทางพุ้นมันจะปลูกมัน ปลูกมันประมาณ 10 ไร่ละพุ้นน่ะ ทางเทิงๆ พุ้นน่ะ มันก็จะมีไฮ่นาตั้งแต่พุ้นอะ แถวที่ 1 แถวที่ 2 ไฮ่ที่ 3 อันนี้ไฮ่ที่ 3 ยาวๆ ไฮ่ที่ 4 มีทั้งหมดสี่แถวพี่น้อง นาก็ประมาณสี่แถวนี่แหละ หม่องนี่นะ เทิงๆ ก็จะเป็นป่ากล้วยพี่น้องพุ้นนะ ปลูกปีกายอะ ป่ากล้วย โน่นเพิ่นประมาณ 2 ไร่พี่น้อง ปลูกกล้วยนะ ประมาณ 2 ไร่เนาะ แต่ว่า <coughs> พ่อใหญ่กานต์ให้เบิ่ง เพราะว่ามันบ่ผิดหวังเรื่องน้ำพี่น้อง นาโคกนี่ เบิ่งน้ำติล่ะพี่น้อง โอ้ย น้ำล้นแล้วเด้พี่น้องนี่ ล้น ฝนตกเมื่อวานนี่ล่ะ ฝนตกเมื่อวาน คืนเมื่อวานนี่ล่ะ ไหลพ่มๆ พี่น้อง โอ้ย น้ำเบิ่งติล่ะนะ โอ้ นี่ พุ้นน่ะ ไหลลงไปไฮ่ใต้พุ้นน่ะพี่น้อง ไฮ่ใต้ก็ล้นแล้วพี่น้อง ไฮ่ใต้ก็ล้นแล้ว ล้นไปหาไฮ่ฝายของพ่อลุงพุ้นแล้ว ทางใต้เป็นของพ่อลุง ทางพุ้นน่ะ ทางพุ้น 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 ไฮ่ตั้งแต่ไฮ่พุ้นลงไปนี่ เป็นของพ่อลุงยาวไปพุ้นละพี่น้อง ของพ่อใหญ่กานต์ก็ตั้งแต่ไฮ่นี่ ไฮ่นี่ ไฮ่ขึ้นมาเทิงๆ นี่ล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ก็เลยให้เบิ่งพี่น้องนี่ โอ้ น้ำไหลพ่มๆ เบิ่งแต่ละนี่ แต่ว่ามันอัดไว้บ่ได้เด้พี่น้อง น้ำนี่อัดไว้บ่ได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าเฮาอัดตอนนี้คันแทขาดเด้ เพราะว่าน้ำมันหลายแล้ว เบิ่งปลายข้าวติล่ะเนี่ย เบิ่งปลายข้าวติล่ะ แบบนี้หญ้าบ่เกิดเลยนี่พี่น้อง แบบนี้หญ้าจะบ่เกิดเลยนี่ โอ้ย สำบายเลย นาโคกปีนี้งามคัก งามคัก หว่านได้จังหวะเหมาะพอดีเลย ได้จังหวะเหมาะ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็ปะไหลอัดคันแทฮูหนูพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งฮูหนูพี่น้องเนี่ย สาเหตุที่คันแทนาฮกพี่น้อง แต่ว่าหม่องนี้พ่อใหญ่กานต์ตัดบ่แล้วเนาะ ตัดตั้งแต่หั่นไปฮอดพุ้น ทางพุ้น ทางพุ้นตัดหมดแล้ว ก็เหลือแต่จากหั่นมานี่ จากหั่นมานี่ แล้วก็คูนี่พี่น้อง คูนี่กับคูเทิงๆ นั่น ยังบ่ทันได้ตัดพี่น้อง ยังบ่ทันได้ตัด ก็คาดว่าอีก 2-3 มื้อก็น่าจะได้ตัดอยู่ดอกพี่น้อง นี่ ได้ตัดมันแล้วๆ เนาะครับเนาะ จังซั่นหนูมันมาอยู่ คันแทนามันคูใหญ่พี่น้อง คันแทนามันคูใหญ่ พอมันคูใหญ่แล้ว โอ้ สิงสาราสัตว์มันมาอยู่เนาะครับเนาะ มันก็มาไล่จกฮูจกหยังยามข้าวพุ้นน่ะ ข้าวออกรวงออกหยังพุ้น มันเอาไปกินพี่น้อง เห็นบ่ มีแต่ขุยหนูเนี่ย ขุยหนู อันนี้ขุยหนูปีก่อนพุ้นเด้นี่ ปีก่อนพุ้นเนี่ย พ่อใหญ่กานต์บ่ทันได้มาตัดเนี่ย ข้าแต่เฝ้าพ่อใหญ่ไปโรงพยาบาล <laughs> บ่ได้ตัดปีเดียวเป็นจังใด หนูมาอยู่โพดนะ มึงติแล้วนี่ แต่คันแทนามันคูใหญ่อยู่พี่น้อง ถ้าอย่าให้ขาดเด้ ถ้าขาดได้เรียบร้อยเลย นี่ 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 นี่พี่น้องนี่ หม่องนี่ก็เป็นฮูหนูพี่น้อง <coughs> พ่อใหญ่กานต์มาอัดแล้วเนาะ กลนดินลงไปอัดแล้ว มันเป็นฮูหนูนี่ มันเป็นฮูหนูอยู่หม่องนี่ พ่อใหญ่กานต์กลนคันแทนี่แหละไปอัด เอากระสอบไปตำมานี่ น้ำก็โอเคอยู่ อยู่กึกอยู่ น้ำอยู่กึกอยู่ แต่ว่ามันก็จะมีฮั่วฮูปวกฮูหยังแหละ ฮูปวกฮูหยังอยู่ทางใต้มีอยู่พี่น้อง มันซึมมันหยังนั่น ก็เบิ่งไปนำนั่นล่ะ เบิ่งไปนำเนาะ เพราะว่ามันไล่หาฮูปวกนี่หาบ่เห็นเด้พี่น้อง หาฮูปวกนี่หาบ่เห็น เบิ่งแต่ละน้ำพี่น้อง โอ้ย คูคันพู้นที่พ่อใหญ่กานต์ตัดคันแทนาโคกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วบัดนี้ ท่านพู้นนะ ก็เหลือแต่คูนี่พี่น้อง คูกลางนี่ ยาวไปนี่ แต่หัวพุ้นตัดแล้ว ก็เหลือแต่คูนี่ งอของงอนี่มานี่ ก็บ่หลายดอก บ่หลาย ถ้ามาตัดก็ประมาณสักมื้อหนึ่งก็แล้วแล้วล่ะ มื้อหนึ่งก็แล้วแล้วล่ะเนาะ โอ้ ข้าวปีนี้ได้การคัก นี่ อันนี้หม่องนี่ก็จะสามต้นเอา ซุมห่างๆนี่สามต้นเอา มันบ่หลายดอกพี่น้อง ข้าวความถี่ความห่างมันพ่อใหญ่กานต์ว่าพอดีอยู่ดอกนาโคก พอดีอยู่เนาะ ไฮ่ใต้ก็น้ำเต็มเบิดล่ะนี่ เมื่อสองมื้อก่อนน้ำบ่มีเด้ ไฮ่ใต้นี่ น้ำไฮ่เทิงๆกำลังจะเต็ม มื้อนี้น้ำเต็มเบิดละพี่น้อง พุ้น ล้นพ่มๆพุ้นแล้ว เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งหม่องไซรีพุ้นน่ะเนาะ ปลาก็ขึ้นแล้วเลยนะ เบิ่งทางท้ายพี่น้อง ทางใต้นะครับเนาะ หม่องไฮ่ฝาย เบิ่งติล่ะ น้ำล้นแล้วพี่น้อง ของพ่อใหญ่กานต์ก็สิ้นสุดหม่องนี่แล้วเนี่ย หม่องกอไผ่นี่แหละเนี่ย ทางใต้ก็จะเป็นของพ่อลุงพุ้นละ พุ้น ของพ่อลุง ลงไปทางใต้พุ้นละ พุ้น นาสายห้องของเพิ่นพี่น้องงามอยู่ พ่อใหญ่กานต์ก็มาไล่เบิ่งน้ำนั่นนะนี่ หม่องนี่มันฮั่วมันซึมทุกปี <laughs> ทุกปี แต่ว่าอัดซุปีหั่นนะพี่น้องเนี่ย ตะกี้มัน นี่ หม่องนี่ตะกี้มันฮั่วผมเด้ หม่องท่อเก่านี่ มันต้องเอาท่อเก่าออกซะก่อนเนาะ ทำลาย ทลายคูนี่ซะก่อนแล้วค่อยๆปั้นขึ้นมาใหม่ พ่อใหญ่กานต์ว่า มันบ่อยู่ ตะกี้พ่อใหญ่กานต์กลนหาฮูบ่พ้อบ่เด้ บ่พ้อ เจออยู่สองสามฮูน่ะ ฮูก้นท่อนี่อัดเบิดแล้ว เหลือแต่ฮูปวกนี่แหละ <laughs> นี่ครับ พ่อใหญ่กานต์ก็ถากหน้าดินออกเลยเนี่ย ถากหน้าดินไปข้างล่างพุ้นแล้ว แล้วก็เอาเทิงๆ ถากหน้าดินเทิงๆนี่ไปถมมา ถมใหม่พี่น้องเนี่ย ก็แก้ปัญหาด้วยวิธีหนึ่ง ถากหญ้าไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ถากหญ้าไปนำ ตะกี้มันฮก มีแต่ผักบุ้งกับหญ้าคานี่แหละ พ่อใหญ่กานต์กลนหญ้าไปนำ ให้มันบ่ฮกไปนำนี่แหละเนาะ มันบ่ฮกไปนำ เบิ่งน้ำไฮ่หนองพี่น้องนี่ อันนี้น้ำไฮ่หนองเด้นี่ ปื้อ น้ำ โอ้ สบายละ ตะกี้เฮาอยู่ไฮ่เทิงๆ พุ้นบ่ เห็นน้ำไหลบ่ ขาวๆ นะ <laughs> น้ำไหลลงมาตะกี้วะ มาหาไฮ่หนองพุ้นน่ะ เป็นนาขั้นบันไดเด้พี่น้องนี่ นาพ่อใหญ่กานต์ทางเทิงๆ นี่จะเป็นนาขั้นบันได มันจะขยับขยับขึ้นไปหาโนนพุ้น ถ้าทางโนนเพิ่นเต็มล้นลงมา มันก็จะล้น ไฮ่หนองบ่ต้องห่วงดอก น้ำเต็มอยู่ เฮาหาน้ำเต็มบ่ก็ฮอดเป่งถิ่มหมดอะ เฮาปล่อยน้ำทิ้งหมดแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าน้ำหลายแบบนี้เฮาก็ปล่อยน้ำทิ้งเด้พี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาอัดข้าว ถ้าเฮาเอาน้ำไว้หลายนี่ ข้าวเฮาหายใจบ่ได้เว้ย นานใหญ่เด้พี่น้อง มันลัง ข้าวเฮามันจะนานใหญ่ มันจะบ่ค่อยงามเลยนะ บ่ค่อยงาม น้ำก็รักษาไว้ให้มันพอดีพอดี อันนี้พ่อใหญ่กานต์ถามว่าหลายบ่ หลายอยู่เด้นี่น้ำนี่ หลายอยู่ เพราะข้าวมันน้อยอยู่ หลายอยู่น้ำ แต่ว่าที่พ่อใหญ่กานต์กักน้ำไว้นำก็เพื่อระยะเวลาในส่วนของอาทิตย์หนึ่ง ถ้าฝนทิ้งช่วงมามันก็จะพอดีพี่น้อง มันก็จะพอดีเนาะครับเนาะ ดีกว่าปล่อยน้ำทิ้ง ถ้าปล่อยน้ำทิ้งน่ะ จะสูบน้ำมาใส่หรือว่าจะปล่อยน้ำมาใส่ บ่มีแล้วเด้พี่น้อง ต้องรอฝนฟ้าอย่างเดียว เพราะเป็นนาน้ำฟ้าเนาะครับเนาะ เป็นนาขั้นบันไดไปพู้นเทิงๆ พุ้นล่ะพี่น้อง เทิงๆ พุ้นน่ะ ฝั่งทางพี้ก็ไปเทิงๆ พุ้นล่ะนี่ ไปเทิงๆ พุ้นล่ะ อ่ะ ถ้าน้ำหลายแบบนี้ต้องปล่อยน้ำอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาเอาไว้หลาย ข้าวหายใจบ่ได้ ข้าวมันจะลังเนาะครับเนาะ ข้าวมันจะแคะแกน ข้าวมันจะลัง ข้าวมันจะบ่งาม มันจะโตช้า มันจะโตช้าข้าวนะ มันฮัดเกินพี่น้อง มันฮัดเกิน พามาเบิ่งครับ พามาเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะไปอัดคันแททางพุ้นละ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ